สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกขั้นตอนการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ XM กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ XM จากนั้นคลิกไปที่เปิดบัญชีจริง เราก็จะเข้ามาหน้าการลงทะเบียนบัญชีจริง หนึ่งทับสอง ให้เราทำการกรอกข้อมูลของเรา โดยกรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ ประเทศที่พักอาศัย ภาษาที่ต้องการใช้ รหัสเบอร์ของประเทศ กรอกเบอร์โทรศัพท์ กรอกอีเมล ในส่วนของข้อมูลบัญชีซื้อขายให้เรากดเลือกเป็นแพลตฟอร์ม เอ็ม ที โฟร์ นะคะ ประเภทบัญชีเลือกเป็น Standard จากนั้นกดคลิกถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมและกดไปยังขั้นตอนที่สองได้เลยค่ะ ก็จะเข้ามาในหน้าการลงทะเบียนบัญชีจริง สองทับสอง นะคะ ให้เราทำการกรอกวันเดือนปีเกิดของเราให้ตรงกับบัตรประชาชน กรอกข้อมูลที่อยู่ เมือง อำเภอ บ้านเลขที่ ที่อยู่ที่พักอาศัย รหัสไปรษณีย์ และให้คลิกว่าเราไม่ใช่คนอเมริกา มาในส่วนของข้อมูลบัญชีซื้อขายนะคะ สกุลเงินหลักของบัญชีเลือกเป็น ยู เอส ดี เลือก Leverage เลือกโบนัสสำหรับบัญชี มาในส่วนของข้อมูลผู้ลงทุนกันบ้างนะคะ กรอกจำนวนเงินลงทุนเป็น ยู เอส ดี เลือกวัตถุประสงค์ที่แท้จริง และลักษณะการทำธุรกรรม เลือกสถานะการทำงาน เลือกลักษณะของธุรกิจ ระดับการศึกษา รายได้ต่อปีโดยรวมเป็น ยู เอส ดี รายได้โดยรวมหลังหักจากค่าใช้จ่ายโดยประมาณเป็น ยู เอส ดี มาในส่วนความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการเทรดนะคะ ให้เลือกตามความต้องการของเรา และในหัวข้อรหัสผ่านสำหรับบัญชีนะคะ เราก็ทำการกรอกรหัสที่เราตั้งเอาไว้ จากนั้นคลิกถูกในช่องสี่เหลี่ยมสองช่อง และกดเปิดบัญชีจริง ก็จะเข้ามาหน้ายืนยันการเปิดบัญชี ทาง XM ก็จะส่งข้อมูลในอีเมลที่เราลงทะเบียนไป ให้เรากดยืนยันอีเมลได้เลยค่ะทางโบรกเกอร์ XM ก็จะส่งอีเมลขอแสดงความยินดีสำหรับการเปิดบัญชีซื้อขายจริง XM เราก็จะได้เลข ไอ ดี เทรดสำหรับในการซื้อขาย Forex ไปแล้วนะคะ จากนั้นให้เราล็อกอินเข้าไปพื้นที่สำหรับสมาชิกในเว็บไซต์ XM ก็จะเข้ามาในหน้านี้นะคะ ให้เรากดยืนยันบัญชีของท่านที่นี่ได้เลยค่ะ ในหน้านี้ให้เราเลือกเตือนฉันในภายหลัง ตอนนี้เราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าอัปโหลดเอกสารในขั้นตอนที่ หนึ่งทับสอง ให้เราทำการยืนยันตัวตน ในส่วนของการอัปโหลดเอกสารนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกพาสปอร์ต ใบขับขี่ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน และให้ทำการอัพหน้าบัญชีธนาคารที่เราต้องการจะใช้ในการฝากถอนลงไปด้วยนะคะ มาต่อในขั้นตอนที่ สองทับสอง กันนะคะ จะเป็นเอกสารยืนยันที่อยู่ ให้เราเลือกตามที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นคลิกอัปโหลดเอกสารของคุณได้เลยนะคะ เมื่อเราทำการอัปโหลดเอกสารแล้ว ให้เราเช็คอีเมลของตัวเอง ทางระบบก็จะส่งข้อมูลยืนยันว่าเราได้อัปโหลดเอกสารสมบูรณ์แล้ว ให้รอยืนยันภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราอาจจะต้องรอเป็นวันจันทร์เลยค่ะ ถ้าทางระบบยืนยันเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะส่งอีเมลมาแจ้งเรา จากนั้นเราก็จะเข้ามาในหน้าเข้าถึงพื้นที่สำหรับสมาชิก ให้เราทำการกรอกข้อมูล password ที่เราได้เปิดเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็กด login ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในขั้นตอนการเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ XM แล้วนะคะ และหากใครมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ